ครับคลิปนี้ก็จะสอนการตั้งค่าต่างๆของวัดรอบ ใหญ่ A วัน นะครับผม ก็ step แรกนะครับ step แรกก็เป็นตั้งค่าแสง กดปุ่มล่างครับนะครับ กดไปเรื่อยๆครับ ความสว่างนะครับผม นะครับ เลือกเอาสว่างขนาดไหนก็ปล่อยมือไว้ครับ แล้วก็ step ที่สองนะครับ เป็น peak เตือนไฟสีเขียวนะครับ กดด้านล่างแช่ไว้นะครับ นะครับ อันนี้ก็ตั้งไว้ที่ สี่พันห้าร้อย รอบนะครับผม แล้วก็ถ้าไฟสีแดงนะครับ ก็กดปุ่มบนนะครับ แช่ไว้นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะตั้งไว้ที่ ห้าพัน รอบนะครับ ก็เหลื่อมๆกันนิดนึง ก็การทำงานของมันก็ถ้าเรา เหยียบถึงรอบ สี่พันห้าร้อย นะครับ มันจะเป็นไฟสีเขียวก่อนนะครับ ถ้า ห้าพัน รอบก็จะเป็นไฟสีแดง ไฟพีค ไฟเตือนนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นตั้งค่า สีนะครับ ตั้งค่าสีก็จะเป็นกดด้านบนนะครับ สองครั้ง สอง เรากดล่างแช่ไว้นะครับ นะครับ กดไปเรื่อยนะครับ เปลี่ยนสีนะครับผม สมมติว่าเอาสีนี้นะครับ ก็ปล่อยมือออกเลยครับ นะครับ ก็เป็นสีที่เราเลือกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตั้งค่าสูบนะครับ จะกดคู่นะครับ กดแช่ไว้นะครับ นะครับ สมมุติว่ารอบเราไม่ตรงนะครับผม ไม่ตรงกับรถครับ เราสามารถเลื่อน หาทีละสูบได้นะครับ เอาจนให้มันตรงกับรถเลย นะครับ ไปเรื่อยๆครับ นะครับ ก็ปล่อยมือออกครับ ต่อไปก็จะเป็นความดังของเสียงเตือนนะครับ กดแช่ไปครับ แล้วกดปุ่มบนครับ ความดังครับ นะครับ อันนี้ดังสุด ต่อไปก็จะเป็นสเต็ป กวาดเข็มเปิดปิดนะครับผม ปิดปิดกุญแจ จะปลดบน สามครั้งนะครับ สอง สาม กดล่างครับ สเต็ปเข็ม ก็กดปุ่มบนหรือล่างก็ได้ครับ ก็เลื่อนดูสเต็ปเข็มครับ ตามใจที่เราชอบครับผม นะครับ สมมติว่าเอาสเต็ปนี้นะครับ ก็กด นะครับ นะครับ ก็กด คู่ตรงนี้นะครับ เพื่อล็อกค่าในการตั้งค่าต่างๆนะครับผม ก็สนใจก็ มีให้ขายอยู่นะครับผม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ